ไม่แกล้งเจ้าชู้แล้วจะรู้ไหมว่าห่วงก็เลยแกล้งทวงว่าจะห่วงกัน เขาขอเบอร์ก็ให้จีบได้ออนได้ทั้งวันคล้องแขนถ่ายรูปกันดูนุ่งนิ่งก็เป็นนักร้องบ้านนอกที่เล่นที่จริงน้องแค่เช็คเรตติ้งเท่านั้นเอง ไหนว่าจะไม่บ่นสับสนมากไปหรือเปล่าไหนพี่ว่าเบาๆเรื่องจิ๊บจิ๊บ แต่พอเสียเขาเข้ามาปากว่าตาขยิบ แม้แค่กลัวเขาจีบก็วินใสไม่แกล้งเจ้าชู้แล้วจะรู้ไหมว่าห่วงก็เลยแกล้งทวงว่าจะห่วงกันบ้างไหม ก็เนี่ยแหละนะ ก็หึงกันใช่ไหม ห่วงมากใช่ไหมรักน้องก็บอกมา เพราะน้องก็รักพี่เหมือนกัน ฉันก็ไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหน แต่รู้เอาไว้ เธออยู่ในใจ ตลอด แก้มเคยหอมกายเคยกอดพร่ำพรอดมีเธอข้างกายเธอไปอยู่ไหน เมื่อไรจะกลับมา อยากจับเอาความคิดถึงไปตรึงไว้บนฟากฟ้า เพื่อว่าเธอมองมา จะรู้ว่ามีคนอยากเจอเธอหากใครพบเจอฝากบอกคิดถึงเสมอ คิดถึงเสมอ และจะคิดถึงเธอตลอดไป คิดถึงเสมอ และจะคิดถึงเธอไม่เสื่อมคลาย
เกิดมาชาตินี้มีบาปกรรม แสนจะเจ็บช้ำในหัวใจให้หม่นหมอง สิ่งที่หวังพังทลายสิ่งที่หมายไม่สมปองแสนเศร้าหมองในหัวใจ โอ้สองเรานี้มีแต่ช้ำน้องร้องครวญคร่ำทำให้พี่ใจหาย จำจากกันแล้วแก้วตาจำจากลาแล้วแก้วใจ ต้องจากไกลไปจากกัน เรารักกันไม่ได้ รักกันไม่ได้ เพราะถูกผู้ใหญ่กีดกัน เก็บความช้ำไว้ในใจเหมือนว่าเราตายจากกันคิดว่าฝันพลันอับปาง
คัดครับเตรียมซีนต่อไปครับ
ก้านี่เก่งจริง
เยี่ยมมาก หน้าใสไปอ่ะ
20 21 24อายุอานามพอดีพอดีประมาณนี้นะ มาเกินกว่านี้เป็นเพื่อนดีกว่า กำลังเสาะหาอายุต่ำกว่านั้นโอ้ยอีกเข็ดรุ่นเดอะรุ่นใหญ่ พอคบที่ไรแค่ไม่ทันใดก็ตามเกมทันเรื่องมากเรื่องเยอะทั้งวี่ทั้งวันทั้งแซ่ทั้งรันรู้มากแก่ก็ไหว มีสาวคนใดบ้างที่ใจยังพอว่าง โปรดเธอโปรดเอาผู้เฒ่ายังอายไปที่ได้ไหม เรื่องเงินเรื่องทองน้องบ่ต้องย่านสบายใจได้แต่ขอได้ไหม ต่ำกว่า25กันแล้วกัน ไฟต่ำผมมันไฟต่ำชอบอายุต่ำต่ำบ่มักสาวสูงวัย
พี่แอบมองน้องนางช่างงาม สง่าดังนางฟ้าลงมาเดินดินเสียงรำลือทั่วถิ่นยุพินงามจริง
พี่อย่า
มาทำแกล้งชม เจ้าคารมชมว่างามทุกสิ่ง เจ้าชูปากหวานก็ล่อนเหมือนลิง จริงหรือไม่จริงหลอกยิงให้หลงคำคน
บอกออกมาจากใจ ไม่เลวไม่ไหลไม่หวานเป็นลม เพราะเธอน่ะสวย ก็เลยต้องชมสักหน่อยเป็นไร
น้องเป็นคนที่เท่าไรเห็นใครก็บอกว่างามอยากจะถามใจพี่ดูพอยอดพระทูอยากรู้ใจเจ้า
เธอนั้นเป็นที่หนึ่งตรึงหัวใจพี่ชาย
พี่จะพูดยังไงจะเชื่อใจไงดี
ลองหันมองตาพี่มองเข้ามา
เห็นก็เพียงขี้ตา ไม่น่ามองเลย
และตอนนี้ครับทุกๆท่านครับ วันนี้เราจะได้พบกับการแสดงสดครั้งแรกของนักร้องสาวเรียกได้ว่าดาวรุ่งที่กำลังมาแรงแซงทางโค้งอยู่ในขณะนี้ ขอเชิญทุกท่านพบกับกุ้งนางสาวิตรีมานีวงศ์
เขาขอเบอร์ก็ให้จีบได้ออนได้ทั้งวันคล้องแขนถ่ายรูปกันดูนุ่งนิ่งก็เป็นนักร้องบ้านนอกที่เล่นที่จริงน้องแค่เช็คเรตติ้งเท่านั้นเอง ไหนว่าจะไม่บ่นสับสนมากไปหรือเปล่าไหนพี่ว่าเบาๆเรื่องจิ๊บจิ๊บ แต่พอเสียเขาเข้ามาปากว่าตาขยิบ แม้แค่กลัวเขาจีบก็วินใสไม่แกล้งเจ้าชู้แล้วจะรู้ไหมว่าห่วงก็เลยแกล้งทวงว่าจะห่วงกันบ้างไหม ก็เนี่ยแหละนะ ก็หึงกันใช่ไหม ห่วงมากใช่ไหมรักน้องก็บอกมา ก็น้องก็รักพี่เหมือนกัน ไม่แกล้งเจ้าชู้แล้วจะรู้ไหมว่าห่วงก็เลยแกล้งทวงว่าจะห่วงกันบ้างไหม ก็เนี่ยแหละนะ ก็หึงกันที่แม่ ห่วงมากใช่ไหมรักน้องก็บอกมา เพราะน้องก็รักพี่เหมือนกัน
เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้ เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้ มีคนเดียวในโลกจริงๆมหัศจรรย์ ไม่ว่า
เพลงนี้ดังแน่ครับคุณฟ้าผมรับรอง
อะไร
ขอให้เป็นจริงอย่างที่ครูพูดกันแล้วกันนะคะ
แล้วก็เรื่องค่าตอบแทนพิเศษที่คุยกันไว้แล้วครับ
แน่ๆชัวร์ แต่พอวันอังคารก็ชักมัวมัวไม่ชัวร์
100,000ถ้าเพลงฟ้าดังจริงขึ้นชาร์ตเพลงฮิต ฟ้าจะเพิ่มให้อีก100,000แล้วถ้าเกิดว่าครูแต่งเพลงฟ้าครบหมดทั้งอัลบั้มแล้วเนี่ย
ทุกคนเขาเรียก
ก็จ่ายส่วนที่เหลือนะคะ อีก1.3 ล้าน
สตรอเบอรี่ ฉันเลยเธอจริง
ขอบคุณมากครับคุณฟ้า
ๆเชื่อไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้เลย
คุณฟ้าเนี่ยทำธุรกิจเก่งกว่าคุณพ่อคุณซะอีกนะครับ
ก็ถ้าเกิดว่ามันคุ้มค่ากับราคาที่จะจ่าย ทำไมฟ้าจะต้องไม่จ่ายด้วยล่ะคะ
อย่างนั้นผมก็ขอตัวกลับก่อนนะครับ จะได้รีบไปแต่งเพลงให้คุณฟ้าเสร็จเร็วๆ ไปก่อนนะครับ
จะพูดอะไรก็ไม่เคยฟัง อุตส่าห์จะคุยดีๆก็ดื้อกันจังไม่คุยด้วยแล้ว
ฉันก็ฝากให้แกฆ่าไปในไพ่เจ้านายแกด้วย แล้วฝากบอกเขาด้วยนะ ว่าภรรยาสุดที่รักฝากมาให้ พี่จีอย่าทำอย่างนี้สิคะพี่จี เรื่องแบบนี้มันสำคัญกับผู้หญิงเรามาก
ฉันกับคุณจีบไม่ได้มีอะไรต่อกัน คุณสบายใจได้ค่ะ
อยากจับเอาความคิดถึงไปตรึงไว้บนฟ้า